ประกาศรายชื่อ 46 ประเทศเสี่ยงต่ำเข้าไทยได้ไม่ต้องกักตัว เริ่ม 1 พฤศจิกายน อันนี้มาจากโพสต์ของกระทรวงต่างประเทศนะครับ จะบอกรายชื่อเลยซึ่งแล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วย ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถส่งให้คนรู้จักที่อยู่ต่างประเทศดูได้ เอารายชื่อก่อนนะครับ 46 ประเทศมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวพูดหมดเลย 1. ออสเตรเลีย 2. ออสเตรีย คืออันนี้มันเรียงตามลำดับอักษรนะ 3. บาเรน เบลเยียม ภูฏาน บรูไน บัลแกเรีย แคนโบเดีย แคนาดา ชิลี ไชน่า ไซปรัส เช็กรีพับลิก เดนมาร์ก เอสโตเนีย ฟินแลนด์ ฟรานซ์ เยอรมนี กรีซ ฮังการี ไอซ์แลนด์ ไอร์แลนด์ ไอร์แลนด์ที่อยู่ใกล้กับ UK นะ อิสราเอล อิตาลี เจแปน ลัตเวีย ลิทัวเนีย มาเลเซีย มอลตา เนเธอร์แลนด์ นิวซีแลนด์ นอร์เวย์ โปแลนด์ โปรตุเกส กาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย สิงคโปร์ สโลวีเนีย เซาท์โคเรีย เกาหลีใต้ สเปน สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ UAE อังกฤษ อเมริกา แล้วก็ฮ่องกง นั่นก็หมายความว่าทุกคนที่มาจากประเทศเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยก็ตาม ก็จะสามารถเข้าสู่ประเทศไทยได้โดยที่ไม่ต้องกักตัว แต่ก็แนะนำว่าให้ดูกฎระเบียบอีกทีนึงนะครับ ว่าวิธีการเป็นยังไง ก็ไม่ใช่ว่าไม่กักตัวคือไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เราต้องดูรายละเอียดก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้คือประกาศของกระทรวงต่างประเทศอยู่ในโพสต์เดียวกันนั่นแหละ มีรูปหลายรูป ก็ขออ่านตามประกาศ เพราะว่ามันเป็นประกาศตราครุฑนะ แสดงว่าชัวร์เป็นประกาศตราครุฑเนี่ยชัวร์ว่าโอเคให้ตาม 46 ประเทศที่เอาบอกนี้ ก็คือมาตรการเดินทางเข้าออกประเทศและการดูแลคนไทยในต่างประเทศ เรื่องกำหนดรายชื่อประเทศและพื้นที่ต้นทางที่อนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักรสำหรับบุคคลประเภทที่ 13 คืออะไรไม่รู้นะ ก็ตัดมาเลยนะครับกำหนดให้ศูนย์ปฏิบัติการเดินทางเข้าออกประเทศและการดูแลคนไทยในต่างประเทศ สปก.กต. เนาะมีหน่วยงานนี้ อนุมัติประเทศและพื้นที่อนุญาตให้ผู้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรสำหรับบุคคลประเภทที่ 13 ผู้ซึ่งได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อประโยชน์ด้านเศรษฐกิจควบคู่ความมั่นคงด้านสาธารณสุขตามประกาศแผนการเปิดประเทศของทางรัฐบาล คือเศรษฐกิจควบคู่กับสาธารณสุขนะ ไม่ใช่สาธารณสุขอย่างเดียว ปลัดกระทรวงการต่างประเทศในฐานะหัวหน้าของสปก.กต. จึงประกาศรายชื่อประเทศและพื้นที่ต้นทางสำหรับบุคคลประเภท 13 ที่ผู้เดินทางจากประเทศและพื้นที่ดังกล่าวได้รับอนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักรปรากฏตามเอกสารแนบท้ายฉบับนี้ ก็ในโพสต์เดียวกันมีแบบภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ก็ส่งไปได้เพราะว่ามี ก็คือตราครุฑนี้เฉพาะภาษาไทยนะ <laughs> แต่ว่าอันนี้คือก็น่าจะชัวร์นะครับไม่ได้บอกว่า 100% นะแต่ว่าก็ชัวร์มากแล้วแหละ แล้วก็มาที่รูปนี้นะครับอยู่ในโพสต์เดียวกันนะ คือต่อไปเนี่ยหลังจาก1พฤศจิกายนเนี่ยจะกลายเป็นว่าจะมีคน3กลุ่มด้วยกัน ก็คือ2กลุ่มแรกเนี่ยเรามีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วก็คือกลุ่มเข้า Sandbox กับกลุ่มเข้า Alternative Quarantine หรือ AQ แต่ไหนแต่ไรมาก็มี2กลุ่มนี้ แต่ว่า1พฤศจิกายนจะเพิ่มกลุ่มที่3ก็คือ46ประเทศที่เราพูดชื่อไปแล้วเป็นกลุ่ม Exemption from Quarantine กลุ่มที่ยกเว้นไม่ต้องกักตัว46ประเทศ ก็สรุปนิดนึงก่อนว่าเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าการที่เขาบอกว่าไม่ต้องกักตัวเนี่ยคือคนที่เข้ามาก็จะต้องได้ฉีดวัคซีนครบถ้วนแล้วนะครับตามที่ทางการไทยกำหนดซึ่งก็จะมีไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตราเซเนกาจอห์นสันซีโนแวคซีโนฟาร์มสปุตนิกวี จะฉีดไข้ก็ได้แล้วแต่แล้วก็เว้นอย่างน้อย14วันก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินเข้าไทย ไม่ใช่ก่อนขอ COE นะก่อนขึ้นเครื่องบินเข้าไทยแล้วก็ตรวจก่อนมา72ชั่วโมงก่อนเครื่องออกแล้วก็เขาให้ตรวจอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เข้ามาถึงประเทศไทยแล้วโดยที่น่าจะนะครับน่าจะ ไปตรวจที่โรงแรมที่เราได้จองมา คือจอง1คืนจอง1คืนเพื่อที่จะไปอยู่เพื่อรอผลตรวจก่อน อันนี้ไม่ได้เป็นข้อมูลทางการแต่ว่าเราเคยพูดในข่าวอื่นๆก็คือสรุปก่อนนะครับว่ามีฉีดวัคซีนครบเท่านั้นแล้วก็ตรวจก่อนมาตรวจตอนมาถึงก็จะกลายเป็นกลุ่มสีเขียว ไม่ต้องกักตัวอ๋อและอยู่ใน46ประเทศด้วย ถ้าจากตารางนี้นะครับทุกคนที่มาจากประเทศเหล่านั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคนประเทศนั้นนะจะเป็นคนไทยที่ไปเที่ยวประเทศนั้นก็ได้ แต่ว่าตรงนี้บอกว่าจะต้องอยู่ในประเทศนั้นอย่างน้อย21วันต่อเนื่อง แบบนี้แล้วเนี่ยแล้วคนที่แค่ไปเที่ยวประเทศนั้นเฉยๆแล้วขากลับจะกลับเข้ามาไม่ต้องกักตัวนี้จะได้ด้วยหรือเปล่าอันนี้เราต้องรอความชัดเจนอีกทีหนึ่ง แล้วกลุ่ม Sandbox กับ AQ คืออะไรก็คือกลุ่มที่คนที่ไม่ได้เข้าข่าย46ประเทศนั้นก็จะต้องมาลงที่ตรงนี้แทน คือประเทศที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อ46ประเทศน่ะซึ่งเดือนธันวาก็จะมีการเพิ่มขึ้นอีก หมายถึงว่ามันจะมีการเพิ่มรายชื่อมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็นว่าแยกว่า Sandbox ก็คือไปลงภูเก็ตหรือสมุยแล้วก็ AQ ก็คือกรุงเทพหรือพัทยาแต่เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่าหลัง1พฤศจิกาจะมี Sandbox กับ AQ จะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคือสรุปว่าไม่กักตัวคือ46ประเทศแล้วก็ประเทศอื่นนอกเหนือจากนี้ก็คือก็ต้องเลือกว่าจะ Sandbox หรือ AQ แล้วก็การกักตัว ก็คือถ้าเป็นกลุ่มสีเขียว46ประเทศไม่ต้องกักตัวแต่ตรงนี้เขามีบอกเนี่ยหมายเหตุจะต้องรอผลตรวจ RT-PCR at the hotel นี่เขาบอกมาเลยนะ อย่างน้อย1คืน หรือจนกระทั่งได้รับผลว่าเป็นลบ ก็เลยสงสัยว่าแล้วเรารอที่สนามบินไม่ได้หรือ <laughs> ก็คงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาบอกมาตรงนี้ชัดเจนแล้วว่าจะต้องรอผลตรวจ RT-PCR ที่โรงแรมเนี่ยตามหน้าจอนี้ แต่ก็ Sandbox เรารู้อยู่แล้ว ก็คืออยู่ในพื้นที่อย่างน้อย 7 วัน คือเอาเป็นว่า AQ นี่ใครฉีดวัคซีนมาแล้วคงไม่ต้องไปเกี่ยวกับ AQ แล้วแหละ AQ ก็คือคนที่ไม่ฉีดวัคซีนก็ต้องอยู่ 10 คืน นี่คือการเปรียบเทียบกันนะครับ กลายเป็น 3 กลุ่มไปซะแล้ว เลยคิดว่ามันจะกลายเป็นแยกกันว่า 46 ประเทศก็ได้ไม่ต้องกักตัว แต่ต้องอยู่ในโรงแรม 1 คืน ส่วน Sandbox ก็คือคนที่มาจากประเทศที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อ แต่ว่าฉีดวัคซีนแล้ว ส่วน AQ คือคนไม่ได้ฉีดวัคซีน ครับ แล้วเรื่องการฉีดวัคซีนก็สรุปไปแล้วก็คือจะต้องฉีดวัคซีนครบโดส อย่างน้อย 14 วันก่อนเดินทาง กลุ่มสีเขียวนะ 46 ประเทศ ส่วน Sandbox ก็เหมือนกัน ต้องฉีดวัคซีนเท่านั้น ส่วน AQ ก็ไม่ต้องฉีดวัคซีนแต่ต้อง 10 วัน แล้วก็การจองที่พัก นี่เขาระบุมาชัดเจนแล้ว จะต้องจองโรงแรม 1 คืนที่ชาพลัสหรือ AQ แล้วก็มีหลักฐานยืนยันการชำระเงินแล้ว แล้วก็ Sandbox ก็ 7 คืนที่ชาพลัสโฮเทลใน Sandbox Area ในพื้นที่ Sandbox ก็บอกจริงๆว่า Sandbox อาจจะไม่ค่อยมีความหมายสักเท่าไหร่แล้ว เพราะว่า 46 ประเทศก็ส่วนใหญ่ก็ครอบคลุมลูกค้าไปเกือบหมดแล้วนะ แล้วก็ถ้าเป็น AQ ก็หลักฐานการจองที่พัก 10 คืน เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน แล้วก็ประกันจะลดวงเงินเหลือ 50,000 US ดอลลาร์ เป็นวงเงินกรมธรรม์นะครับ ไม่ใช่ราคา ราคานี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง แล้วซื้อที่ไหนเราก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง การตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องบิน ก็เหมือนกันหมด ก็คือตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องไม่เกิน 72 ชั่วโมง ทุกกรณี ทั้งคนไทยและต่างชาติที่จะเข้าประเทศไทย ทั้งกลุ่มสีเขียว 46 ประเทศ คนไทยและต่างชาติต้องตรวจโควิด 72 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่อง Sandbox ก็เหมือนกัน แต่ว่า AQ มีข้อยกเว้นสำหรับคนไทยไม่ต้องตรวจ ตรวจแต่เฉพาะต่างชาติถ้าเข้า AQ ก็ช่าง AQ เถอะ สนใจสีเขียวมากกว่า แล้วก็การตรวจโควิดตอนที่มาถึงประเทศไทย ก็คือออกค่าใช้จ่ายเอง แล้วก็ตรวจโควิด ถ้ากลุ่มสีเขียว 46 ประเทศเสี่ยงต่ำ ก็ตรวจโควิดตอนขาเข้า 1 ครั้งเท่านั้น แล้วก็พวกที่เหลือก็คือตรวจ 2 ครั้งทั้ง AQ และ Sandbox แล้วก็อันสุดท้ายที่ไม่ได้เป็นตาราง คือถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่ม 46 ประเทศเสี่ยงต่ำที่ไม่กักตัวลงสนามบินไหนก็ได้นะ เพราะว่าตรงโน้ตนี้บอกว่าเฉพาะ Sandbox โปรแกรม 1 พฤศจิกายน คนที่เข้า Sandbox ต้องลงเครื่องที่สุวรรณภูมิ ดอนเมือง เชียงใหม่ ภูเก็ต สมุย อู่ตะเภา บุรีรัมย์ ซึ่งอันนี้เฉพาะ Sandbox แต่ว่า 46 ประเทศเสี่ยงต่ำ ลงสนามบินไหนก็ได้ ก็คงไม่พ้นสุวรรณภูมิหรือเชียงใหม่นั่นแหละ เอาเป็นว่า 46 ประเทศเสี่ยงต่ำนั้นก็คืออิสระ ส่วน Sandbox ก็คือจำกัดสนามบินพวกนี้ AQ ก็ต้องลงพื้นที่ไหนก็ต้องไปกักที่ AQ ครับก็มาสรุปเฉพาะกลุ่มสีเขียวอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คงจะได้สีเขียวนี่แหละ46ประเทศเสี่ยงต่ำนะครอบคลุมเกือบหมดแล้วต้องอยู่ในพื้นที่อย่างน้อย21วันต่อเนื่องแต่เดานะว่าเดี๋ยวเขาคงยกเว้นให้คนไทย เพราะว่าคนที่แค่ไปเที่ยวระยะสั้นก็จะมีปัญหาแล้วอยู่ไม่ถึง21วัน แล้วก็ไม่กักตัวแต่ว่าจะต้องจองโรงแรม1คืนแล้วเพื่อที่จะไปรอผลตรวจแล้วก็จะต้องเป็นคนที่ฉีดวัคซีนครบถ้วนอย่างน้อย14วันก่อนเข้าไทยก่อนขึ้นเครื่อง แล้วก็อันเนี้ยจองโรงแรม1คืน ที่ชาพลัสหรือ AQ แล้วก็จ่ายเงินเรียบร้อยมีหลักฐานยืนยันประกันก็คือวงเงินกรมธรรม์ 50,000 US ดอลลาร์เป็นอย่างน้อย แล้วก็ตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องไม่เกิน72ชั่วโมงแล้วก็ตรวจโควิดอีกรอบหนึ่งตอนที่เข้าไทยก็คือน่าจะไปตรวจที่โรงแรมที่เราได้จองมา แล้วก็การลงเครื่องก็คือ ลงสนามบินไหนก็ได้สำหรับกลุ่ม46ประเทศเสี่ยงต่ำนะครับ ฉะนั้นก็เลยประเมินว่าต่อไป Sandbox ก็คงไม่ค่อยมีความหมายแล้ว เพราะว่า46ประเทศก็ครอบคลุมไปเกือบหมดแล้วอะพอเดือนถัดไปก็เพิ่มชื่ออีกมันก็เกือบหมดแล้วอะ Sandbox ก็คือคงจะค่อยๆหดหายไปส่วน AQ นั้นก็เอาไว้สำหรับคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเท่านั้นก็จะมาลง AQ ซึ่งก็ถือว่าจะเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นนะครับเป็นสัญญาณที่ดีตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ